สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องมินนะคะ ก็อยู่กับเพื่อนใหม่นะคะ น้องคากินั่นเองแล้วก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคนที่ไม่มาลงคลิปตั้งสี่วันติดๆเลย น้องมินไม่ว่างจริงๆนะคะ ไหนจ้าน้องเลิฟน้องเลิฟหายไปไหนเนี่ยนั่นไงน้องเลิฟไดโนเสาร์อ้าวไม่ใช่
ฉันอยู่นี่จ้า
น้องเลิฟไดโนเสาร์ไปไหนเอ้าเดินไหนวะ
ฉันอยู่นี่
เลิฟเลิฟ
ฉันอยู่นี่
เธออยู่ไหนเธออยู่ข้างหลังฉันเหรอสวัสดีน้องเลิฟไดโนเสาร์
ไปเราไปเล่นกันเถอะไปเข้าไปเร็วๆเธอ
เอ้ยเอ้ยค้างค้างเออเออค้าง
สามสองหนึ่งเกมมันเริ่มไปแล้วอ่ะเธอ
เกมมันเริ่มไปเลยแต่ตอนนี้เราค้างโอเคมาแล้ว
เบบีโป
ว้าวเบบีโป๊ไม่มี
เด็กหญิงโป พี่รับของสิ
รับของเหรอ
ใช่ รับตังค์
ทำไมตังค์ฉันลดอ่ะ
ไม่ได้ลด
ฉันเอาไปซื้ออะไรอ่ะทำไมตังค์ฉันลดอ่ะ มาเรามาเข้ากันเถอะ
พี่
นะคะแล้ววันนี้มาเร็วๆเร็วๆแล้ววันนี้นะคะ
เข้ามาแล้ว มันต้องการสี่คน
แล้ววันนี้นะคะน้องมินนะคะก็
ยังไงอีกคนนึง
เอ่อมาเล่น map ใน Roblox นะคะก็ไม่รู้ว่ามันเป็นชื่อ map อะไรนะคะเดี๋ยวทิ้งชื่อ map ไว้ให้นะใครอยากเล่นก็ไปลองไปเล่นดูก็สนุกนะ เมื่อวานน้องมินก็เล่นไปแล้ว ก็เลยมาอัดคลิปอีก
สวัสดีค่ะสวัสดี
เข้ามาอีกหนึ่งคนขี่ทุกคน
นี่ไงไดโนเสาร์เอา
ห้า
อย่าเดินออกส
สีี่ สาม
สาม
เย่
จะเอาเรือเดี๋ยวเอาอะไรดีเอาเรือนะกัน
เอาเรือให้เพื่อนเลือก <laughs> ก็สนุกนะทุกคนก็
ทุกคนตาย ไม่คนหา
อุ๊ยทุกคนตอนนี้เราได้เป็นอะ
มาทุกคน
นี่อีเด็กบ้า
เด็กเสื้อแดงจับได้แล้ว
นี่เฮ
เข้าไปซะ
อุ๊ยอีเด็กมันไปอยู่ตรงนั้นน่ะมันจะให้เราไปจับแล้วมันก็จะเด้งออกมา
ไหนฮะ
เนี่ยตรงสะพานตรงนู้นน่ะตรงกล่องตรงนู้นน่ะ
ไหนกล่องไหน
เนี่ยตรงกล่องตรงนู้นน่ะ มันจะให้เราวิ่งไปจับแล้วมันก็จะโดดมาเนี่ย
เด็กอ้วนงานงานพี่รอรับมานะ
อือหือ เฮ้ย
นั่นไงฉันว่าแล้ว
นั่นไงฉันว่าแล้ว
พี่พี่พี่โดดไปข้างล่างข้างล่าง
อุ๊ย เด็กบ้าเด็กป่วน แกกลับมานี่เดี๋ยวนี้นะ
เด็กดื้อเด็กดื้อ
เด็กไม่ดี
พี่ไปดักมันทางนู้นดักทางนู้นดักดักมันทางนู้น
แกไปเดี๋ยวนี้นะ
อ่ะ อ่ะพี่ดักมาดักมาทางมาดักมาทางนี้ มันไม่รู้หรอกพี่
ฉันจะจับแกเข้าเตาอบเลย
ใช่เพื่อนเพื่อนแกตายไปแล้วนะจะบอกให้
ใช่แล้วแหละ
มันหายไปไหนแล้วพี่
ไม่รู้เหมือนกันอะข้างบนเป้า
ข้างบนไม่มี
มีข้างบนอยู่ข้างบน
โอ
โอ้โหแพ้เลยอะทุกคน
้ มาตายเยอะเป็นเด็กอ่ะฉันฉันต้องรีบ
อยากกินอยู่เลยหนูเค็ม
ใช่หนูไม่อร่อยหรอก
หนูเค็มอยากกินหนูเลยนะ
ไม่อ้า
หนูเค็ม ไม่ต้องมากินหนูหรอกหนูเค็ม
อ้ายหนูโดนนะช่วยหนูด้วย
หนูมีเกลือ หนูมีเกลือเยอะเกินไปหนูมีเกลือในร่างกายเยอะเกินไปแอ
ช่วยหนูด้วย อ่า
ช่วยฉันด้วยแอะ
มาเรียกพี่พี่พี่ดูอีเด็กนั้นมันดิ
เด็กบ้า
นี่มันกลับไปที่เดิมเลยอ่ะอีเด็กอีเด็กอ้วนนั่นน่ะจับ พี่พี่
เออเออ อุ้ยพี่ว่าหน้าจอพี่แปลกๆว่ะ ดูดิดูดิ ดูดิดูดิทุกคนทุกคนว่าหน้าจอน้องมีแปลกๆปะมันจะเป็นแบบแบบอันแบบแบบเนี้ยซูมเข้าซูมออกซูมเข้าซูมออกแบบเนี้ย แปลกๆดูดิ เวลาเพื่อเลื่อนหน้าจอจะไปทางไหนทางหนึ่งมันก็ซูมเข้าซูมออก
เด็กมันหายไปไหน
เปิดประตูอีเด็กบ้า
พี่อีเด็กคนนี้มันกากนี่ไงไม่มันไม่ไม่ได้กากพี่มันอยู่ข้างบนพี่มันพี่มันไปลงแล้ว
โอ้โห
โอ้เวลา พี่พี่ไปรอรับ
โอ้ยไปไหนแล้วนี่อีเด็กบ้า
อ่าฉันตกน้ำ
ตกน้ำตายเหรอ
ใช่
ว่ายน้ำไม่เป็นไง
ไปบล็อก YouTube ก่อน
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ช่องว่ะ
ทุกคน หวังว่า
เด็กมันอยู่ไหน
เรา โอ้ยหน้าจอแปลกๆโอ้โหเต้นโชว์ได้ดูดิ
โอ้ โอ
อืมเดี๋ยวตี้เดี๋ยวตี เด็กบ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวจะโดน
ไม่รู้หรอก
มินชื่อช่องอะไรมิน
ฉันขอ
อะไรนะคะ
ชื่อช่องอะไรนะ
เอายากเออ
เอาอันไหนดีทุกคนเอาอะไรวะยากเหรอเอาเครื่องบินเหรอเครื่องบินแบบโอ้โหพื้นที่มันไม่เยอะ
พี่ เราเราเป็นคนหาไปเรามาจับ
สวัสดีจ้าเด็กๆ
สวัสดีจ้าจะไปไหนกันจ้ามา มา
ค้างค้างด้วยค่ะเด็กๆ
มาเด็กๆเข้าเข้าไปในไมโครเวฟนะ ฉันจะ
เด็กๆไม่ต้องออกมานะอีเด็กว้าอย่าไปปีนนะตก
ว้าฉันเข้าไปใกล้ไมโครเวฟฉันเสียเลือดด้วยฉันไม่อยากตาย
ว้าว อีเด็กบ้าแกออกมานี่เดี๋ยวนี้นะ
มันอยู่ไหนออกไหม
เอ๊ะ มามามาอุ๊ยอีเด็กมันปิดประตูขังฉันเลยอะ
อุ้ย อุ้ย มันคือทางออกแล้วมาทางนู้นพี่
อะไรมิน
นี่ไม่ไม่
หลบไปเดี๋ยวนี้นะ
พี่
หลบไป
พี่จับไปยังไม่อยู่ไหน
ภาษาไทยเหรอ
หลบไป
พลังที่วางไว้ใช่ไหม
ไปเลยอีเด็กบ้า
มันอยู่ไหนอุ้ย
เด็กบ้าเด็กบอ
นี่เหรอมีผู้ติดตามสี่ร้อยหก
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ขึ้นทางเครื่องบินอะ
มีแต่เกมเหรอ
ใช่แล้วแหละจะมากินหนูนะหนูเค็มแอะจับฉันเข้าไมโครเวฟ
โอ้ เธออยู่ไหนเดี๋ยว
หนูกลายเป็นเด็กปิ้งหนูกลายเป็นเด็กอบ
อ้าวหนูก็โดนอ่ะ
เด็กอบน้ำปลา
ทำไมมันขึ้นลูกศรให้มันช่วยโอ้โหเราโดน
เด็กอบน้ำปลาไปแล้ว
เราจะแก้แค้น
เด็กอบน้ำปลาไปแล้ว
เธอเราจะต้องแก้แค้นเด็กนะ
หลบออกไป เด็กมันอยู่ข้างนอกเหรอ ลบลบลบโอ้โหไม่ได้
มีแต่เกมเหรอ
โอ้โห
เด็กมันอยู่ไหนอะ เด็กหายไปไหนหมดพี่มันตายไปหนึ่งคนแล้วเหลือเหลือ อีกคนนึงเดินอบ คนนึงเดินอบ
เดี๋ยวคลิปหน้าจะเล่นแมปผลไม้ดีไหม
ไม่ ว่า
เดี๋ยววันนี้ลงชดเชยให้สองคลิปทุกคน
พี่พี่
อะไรอะอะไรอะโอ้โห
ดูนั่น
มีเด็กมาอยู่ตรงปีกเครื่องบินด้วยทุกคน
มาเดี๋ยวเราจะไปตามล่าเด็กมาตรงนั้นจ้า
มันวิ่งไปยังไงอะ
จับได้แล้วอุ้ยยังพี่จับได้แล้ว
อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไง อ๋ออ๋อมันวิ่งไปทางนั้นเหรอ
จับได้แล้ว
โอ้เย่รอบนี้เราชนะ
เป็นไงล่ะเวลาเป็นเด็กอย่ามากินหนูนะหนูไม่
หยุดเอา
จะไป
เอหนูเป็นขนมย่างหนูเป็นเด็กย่างหนูเป็นเด็กปิ้ง
อ้า ย
หนูเป็นเด็กปิ้งอ้าวน้องไดโนเสาร์ก็ถูกปิ้งไปแล้ว ใช่หนูด้วยให้หนูเค็มไม่กินหนูนะ
อ่ามันไม่มีใครช่วยเธอหรอก
เอะตาหนูเริ่มมัวแล้วตาหนูเริ่มมัวแอะแอะแอะ
อ่าหนูเริ่มมัวแล้ว
แอะแอะ แอะ
พี่เหลือเด็กคนเดียวแล้วเหลือเด็กคนเดียวแล้ว
เหลือเด็กคนเดียวเขาถูกจับเข้าไมโครเวฟเหมือนกันแล้วเขาก็หลุดออกมาแล้ว
ใช่ อ่าเราแพ้แน่เลย
อ้าวเขาก็โดนจับอีกแล้ว
คุณแพ้
เอ๊ะน้องเด็กบ้า
พี่เหลือเด็ก
อีเชฟปะบ้า เพื่อนตาย เด็กก็จะโดดแอะ โอ้ยตายทั้งคู่
แพ้อีกแล้วว่า
แพ้อีกแล้วอะ
มามาพี่เข้ามาเลยเข้ามาเลย
แป๊บแป๊บหนึ่งนะแป๊บแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ หนูเป็นคนที่เออตรงหน้าล็อบบี้มันก็ไม่ได้มีปัญหานะทุกคนดูดิมันก็เลื่อนๆได้ปกติแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นปะ
พี่มินมาเล่นเถอะ
เนี่ยคากิทำไมตรงอยู่หน้าล็อบบี้มันก็ไม่ได้มีปัญหานะดูดิ เนี่ยเลื่อนๆแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้มีปัญหานะ
มา มาเล่นพี่เข้ามาเร็ว
แต่ทำไมในเกมมันมีเป็นปัญหา
เข้ามาเร็วเออมา
มาเข้ามาเข้ามาเร็วๆ
มา
สวัสดีจ้าน้องเลิฟ
มีก็ เอาอะไรดี
อะไรเดีย เอ้ยเขาเลือก
เอา
map เครื่องบินน่ะ
เออเออก็ได้เอาเครื่องบิน
เครื่องบินก็เครื่องบินอะ
วิแล้วเราเป็นคนหาด้วยกัน ทำไมตาแรกๆทำไมเราต้องเป็นคนหาด้วยอ่ะพี่
เออใช่ไหมขี้เกียจเป็นคนหาแล้วอะ
แต่ว่าฉันอยากเป็นคนหา
สวัสดีจ้าน้องเด็กๆอ้าวในล็อบบี้
มีคนดู
โอ้โหทุกคนในเกมเป็นอีกแล้ว อ้าว อ้าว
พี่
อะไรวะ
เหลือเด็กเหลือเหลือเด็กหนึ่งคนเบคอน
ไป
เหลือเด็กเบคอน
น่าจะต้องอันนี้ไหมทุกคน
เหลือน้องเบคอน
อ๋ออยู่ในนี้ อยู่ข้างนอกเหรอไม่เห็นจะมีเลยอะ
เหลือน้องเบคอนทุกคน
ไหนอะมันชี้ลูกศรไปตรงเออนี่ไงเจอแล้ว
ไหนน้องเบคอนอ่ะพี่
โอ้โหเย
เย่
่
มาละตอนนี้เป็นเด็ก อย่ามากินหนูนะหนู
อย่ามากินหนูนะหนูเค็มหนูไม่อร่อยหรอกพี่เอ้ย
พี่เราเจอฝาแฝดสวัสดีน้องช่วยพี่ด้วย
หนูเค็ม เอ้ย หนูเป็นไก่ย่างแล้วอะ หนูเข้าไปในเตาอบแล้วมาช่วยพี่ด้วยนะคากิ
พี่ตรงไหนอ่ะโอเคอ่ามันมันก็อ่า
คากิว่าจะมีเพนเปิด เปิด YouTube ตอนอายุสิบห้า ทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะ
ชาติมี ตอนจะเปิด
แล้วหนูด้วย
แอะฉันฉันเห็นเลิฟถูกกิน เห็นเลิฟฉันเห็นคนชื่อเลิฟกำลัง
ตาหนูเริ่มบวมแล้วแอะ
มินพูดไม่เป็นหรอกมิน
<laughs> นะเครื่องบินออกเดินทางแล้ว เย้ทุกคนชนะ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 
เย
เย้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 
้
เอเย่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 ไปเล่นอีกรอบแล้วเราจะไปเล่นแมปผลไม้กันโอเคไป
มา
เราเล่นอีกรอบมากระโดดเข้ามาเลยเลิฟ
เอาแล้วพี่ก็ต้องไปหาใหม่หมดเลยสิ
ใช่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพาทุกคนไปหาพร้อมกันเลย ใช่แต่ว่าน้องคากิได้แล้ว <laughs> แมปผลไม้อุ้ยถูคาเฟ่ถูคาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่ลุมลุมโต๊ะคาเฟ่
อายา เฮ้ยเราได้เป็นอีกแล้ว
เป็นอีกแล้วว่าทำไมอ่ะ
เออ
สวัสดีจ้าเอาไปเลยว่ะ สวัสดีจ้าน้องเด็กบ้า
ต้องตามล่าหาดิ
อืม ทุกคนในล็อบบี้คือแบบจอเป็นอะไรอะ ฮัลโหลน้องดัมมี่
เดินแล้วหนึ่งคน
เอ้า ดัมมี่ไปไหนอะ
มัน มันตายอะพี่มันเลยมันมัน reset ตัวเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เด็กนี่ไงพี่เด็กอีเด็กเสื้อแดง
มาทุกคนเราเปลี่ยน map แล้วนะไม่รู้ว่าจอ touch screen มันยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าเปลี่ยน map แล้ว
จอเธอสิไม่ใช่จอฉัน
รำคาญ รำคาญ สีแดงนำโชคเหมือนเดิมทุกคน ทากิมาเข้าสีแดงนำโชคเร็ว ทีมสีแดงนำโชค แบบนี้เป็น map กินตามสีนะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้
พี่แต่ว่าพี่แต่ว่าดูรอบนี้สิ สีแต่ว่าสีแดงไม่นำโชคแล้วนะ แต่เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนเป็นสีชมพูกัน
เดี๋ยวจะทิ้งชื่อ map ทั้งสอง map ไว้ให้นะเผื่อใครอยากเล่น
มาพี่มาสี
สีชมพูไม่นำโชคนะตอนนี้
นำโชคแน่นอนพี่ดูคะแนนสีชมพูก่อน
ไม่ตอนนี้ทีมสีแดงเขาก็อาจจะกากแต่ว่าถ้าเราไปเล่นเขาอาจจะตึง ก็ได้ สีส้มนำโชคหรือเปล่า แล้วก็ต้องลองดูก่อนคาบีบาร่า
ปีป้าล่ะ พี่หนูได้สัตว์เลี้ยงแต่ทำไมหนูไม่เห็นมีเลยอ่ะนี่ไงสัตว์เลี้ยง
เดี๋ยว
เนาะ
เดี๋ยววันเดี๋ยววันนี้จะลง คลิปให้สองคลิปเลยเป็นการชดเชยอีกสองคลิปเดี๋ยวลงวันพรุ่งนี้ก็ได้ ผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวไปชมเขาดีกว่าอ้าว ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเชียร์สีชมพูก่อนทุกคน
อู้
โอ้โหสีชมพูเป็นปึกยกมาเป็นปึกออกแล้ว
พี่ดูสีเขียวก่อนเถอะ
ไม่อยากดูสิโอ้โห
พี่สีเขียวพี่สีเขียวมันจะตามสีชมพูดันแล้วนะ
อือหือ โอ้โห โอ้โห เสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้ทุกคนขออภัยด้วย
มัน
ไม่
มันมัน
อ่ะหยุดพูดเรื่องนั้นลืมไปลืมไปทั้งหมด
โอ้พี่สีพี่สีชมพูส่งไปอีกอะพี่ดูดิ พี่ดู
อือหือ
พี่ดูสีชมพู
อุ้ยทุกคนดูอุ้ยทุกคนดูคะแนนสีชมพูเนี่ยเนี่ยเนี่ย
พี่สีเขียวนำแล้ว
สีอุ้ยสีเขียวสีเขียวสีเขียวนำโชคหรือเปล่า
เสียวน้ำโชคเสียวน้ำโชค เขียวทางนี้พี่
สีเขียวนำโชค
เขียวน้ำโชค เขียวเขียวน้ำโชค ต่อเลย
มาค่ะ คราวนี้น่าจะไม่เป็นเหมือนตอนนั้นเรามั้งทุกคน อุ้ยตอนนี้สีเขียวได้นำสีชมพูไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่
ตอนนี้เหมือนว่าสีเขียวได้นำสีชมพูไปแล้วนะคะ
ตอนนี้สีเขียวเหมือนจะอาหารหมดแล้วก็มีเย่
เย่สีเขียวนะคะ
น้ำโช
สีเขียวชนะไปในเกมนี้ เอาอะไรดีทุกคน
ทุกคนเราเอาสีอะไร
สีชมพูนำโชค
รอแป๊บหนึ่ง
โอ้เข้าไม่ได้อะฮะ
เข้าได้ไหนไหนเข้า ใครบอกเข้าไม่ได้
อ่าอ่าเดี๋ยวเขาก็เลือกอ่ะ
เอาห้า
เอาโอ้โหห้าคุณเลือกเป็นสิบอ่ะ
สิบเอ็ด
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบร้อยหนึ่ง
มาละ มาเรามาเรามาเลือกด่านกัน ไม่เอาไม่เอาลูกอมนะแล้วก็ไม่เอาพิซซ่าเลยมาพี่สีบัวห้าคนพอดีเลย
เออ นั้นเอาอะไรดีฟาร์มไหม
พี่เข้าไหม
เข้ามาแล้วฟาร์มไหมเอาฟาร์มไหม
ไม่เอาอ่ะ
ฟาร์มเมอร์กือเกเลี่ยเลี่ยเลี่ยม่วแม่
โอเค มันมันต้องเลือกสีลงแล้วละใส่เราลง
เออเอาฟาร์มไหมล่ะ
เอาใส่ลงก็หกนาที
สายลุงหกนาทีฟาร์มไหม
มันก็แบบ
ฟาร์มเก็บง่ายมาก คือฟาร์มมันจะเป็นเป็นโซนๆหย่อมๆใช่ไหมเดินไปเก็บนู่นนี่นั่นแบบโอ้แบบ
ใช่ ใช่ ฟาร์มเก็บอุ้ย
อะไรอ่ะ
มันไม่มีเรื่องสีลงงั้นงั้นเอางั้นเอาบิลลี่ก็ได้เอาบิลลี่
อ่ะ
ถึงได้สี
อุ้ยไม่มีสีสายลุงอ่ะทุกคน เสียใจอ่ะทุกคน
เอาแล้วเราเอาเราตรงอัน
เอาแล้วคนไปเลือกอันนั้นอ่ะอุ้ยนี่ไงนี่ไง
เอาฟาร์ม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 
อะไรดีฟาร์ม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 
ทุกคนมาเอามาฟาร์ม
ทุกคนมาฟาร์มอย่าไปที่อื่นทุกคน
มีคนเอาละครสัตว์
แต่ฟาร์มก็เยอะอยู่ดี
ใช่เราได้ฟาร์มดี
อ้าว
ดูสิพี่สีลงหมดเลย
สีลุงมาเลยเหรอ
ใช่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 
ไม่ใช่
ใช
สี่ลุงบางอัน
โอ้
โอ้โห
แล้วของเสียงผมก็มีน้อยอ่ะ
โอ้โห ทุกคน แล้วคือแบบ เราต้องให้หยิบแต่สีลุงด้วยนะ เกมอะ เกมใจร้ายอะ โคตรใจร้ายเลยเกม
โอ้พี่ทำไมของสีเขียวมันเยอะจังเลยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ของสีเขียวโคตรเยอะเลยอะ โอ้โห ของสีชมพูโคตรเยอะด้วย โอ้โห สีเขียวเยอะกว่า
ไหนอัด YouTube
พี่มันมี
โอ้โหทุกคนสีเขียวเยอะ
ตรงเนี้ย
เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เราไปกินก่อนแม้เผื่อเราจะนำสีชมพูได้ไม่ใช่ไม่ใช่เผื่อเราจะนำสีเขียวได้ไง
สีเขียว แป๊บนึงหนูขอ
เออใช
พี่ดูดิ
่
พี่ดูดิพี่ดูดิลงชมพูหมดเลย แต่บ้า
คือ คือมันเก็บได้ทั้งสีรุ้งสีชมพูเลยนะ
ใช่
เอาไปวาง เอาไปวาง เอาอาหารไปวาง วาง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 ให้หมด
หนูเก็บหนูเก็บตั้งนาน
มาทำอาหารเพื่อน คากิกลับมากินก่อน
โอเค เอามากับผม
พี่ทำอาหารไว้รอเรียบร้อย
เดี๋ยวขอวางก่อน
ตอนนี้ สีเขียว เหมือนว่า
ยังไม่ออกเลย
ยังเก็บอาหารไม่เสร็จ
พี่สีเขียวเริ่มมาแล้วพี่พี่ดูพี่ดูสีเขียวที่ข้างๆพี่ดูดิ
เออทำกิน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 
มา อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
เรานำเรานำมาแล้วพี่
พี่กำลังรีบทำอยู่ตอนเนี้ย
พี่ไม่เคยช่วยทำเลยอ่ะพี่
โอ๊ย
อีสีเขียวเรามาป่วนในสีเขียวกันเดี๋ยวไปป่วนในสีเขียว
สีเขียวไม่นำโชคสีเขียวมันกินแค่หนึ่งอย่างเองเหรอ
โอเคหนู
พี่ทำคนเดียวมันไม่ไหวอ่ะดูดิอาหารเป็นกองขนาดเนี้ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันมาแล้วฮากิฮากิ
เออมันมาแล้ว
ฮากิพี่กำลังรีบทำที่สุดสงสัยมันทำสองคนแน่เลยอ่ะ
มิน
ใช่ไหมมันทำสองคน
พี่
อุ๊ยตอนนี้มันอุ๊ยมันนำเร็วๆมีคนมาทำอาหารคนเดียวเองอ่ะ
โอ้พี่
พี่ทำคนเดียวไม่ไหวอ่ะดูดิ
โอ้มันน่ามาแล้วว่ะ
สีชมพูตกอับ <laughs> สีชมพูตกอับ
พี่หรือว่าสีเขียวจะนำโชค
ตกอับเวอร์ สีเขียวนำโชคไม่มั้งเดี๋ยวเราก็นำโชคแทนสีเขียว
เพื่อนอะเพื่อนอะ
เพื่อนไม่มาทำอ่ะเพื่อนโอ้เพื่อนเก็บสีสายลุงมาโคตรเยอะ
เออพี่หรือว่าเพื่อนเขาเก็บแต่สีใส่ลงงานบ้างอะก็ไม่สิ
เออใช่ไหม
พี่มันนำแล้ว เพื่อนเพื่อนมาช่วยทำอาหารก่อน
เพื่อนมาช่วยทำอาหารก่อนเออโอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนคนนี้มาช่วยเรากินนะ
เออ มา มาทำอาหาร
อู้มันเก้าสิบแล้วจังหวัดจังหวัดนี้แหละพี่ โอเคหนูมีเพื่อนช่วยกินแล้ว
โอเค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 ตอนนี้อาหารมันหมดเอ้าอาหารมันหมดได้ไงเรากินอยู่เนี่ย เพื่อนมาช่วยทำเพื่อนมาช่วยทำ โอ้ my god โอ้ my god
พี่น่าจะตามมาทันแล้ว
เอาตายแล้ว
ดูเหมือนสีชมพูจะใกล้นำโชคเข้ามา
โอ้โหทุกคนอุ้ย
พี่เรานำมาแล้ว
โอเคโอเคโอเค เรานำมาแล้ว
ทำมาเร็ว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  ทำมาเร็วทำมาเร็ว
เหมือนว่าอาหารมันจะหมดแต่ยังแต่ก็ยังไม่หมด
ใช่ โอ้
ทุกคน
เพื่อนเราเขาไปเก็บไปแกจะเก็บทำไมมีตั้งเยอะเนี่ยพี่
มีตั้งหกสิบกว่าอันจะเก็บไปทำไมมาช่วยกินนี่มา
เออ พี่
เออ
เมื่อกี้
เก็บไปไร้ประโยชน์
พี่เมื่อกี้เราเห็นสีเรามัน
ให้มันได้สี่สิบ
มัน พี่เมื่อกี้เราเห็น
ให้มันได้ สี่สิบสามสิบแล้วค่อยไปเก็บได้ไหม
พี่ เมื่อกี้เราเห็นอีคนนี้มันไปช่วยสีเขียวกิน พี่มันจะตามมาแล้ว
ทรยศเพื่อน
ตามมาเลยพี่ด้วย
ทรยศเพื่อนโคตรๆเลย
ใช่
อุ้ยหรือว่าช่วยสีเขียวกินหรือว่ามันจะได้ของเราหรือเปล่า มันจะได้คะแนนที่เราหรือเปล่า
เอาพี่มาช่วยหนูกินหน่อย
อุ้ยเราจะสองร้อยแล้ว
โอ้โห
กิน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 
เพื่อนเพื่อนไปเก็บแล้วมันเก็บหมดแล้วพี่พี่หนูไปเก็บก่อนนะ
โอเคโอเค เดี๋ยวพี่ทำไว้ก่อน คากิมันจะนำเราทันแล้ว
แบบนึง
มันไม่มีคนกินน่ะโอเคโอเคเพื่อนมาเพื่อนโอเคเพื่อนกินอยู่ เพื่อนกินโคตรช้าเลยอ่ะ เหมือนเหมือนเลียวอ่ะ เพื่อนกินโคตรช้าเลยอ่ะ เพื่อนช้าเกินไปไหมเพื่อน กินให้มันเร็วๆหน่อยสิเพื่อน
พี่มันจะตามมาแล้วนะ
ลิ้นมีปัญหาเหรอเพื่อน หรือว่าฟันมีปัญหา ฉันจะพาไปถอน
สี
อุ้ยมันจะนำเราทันเลยอ่ะดูเพื่อนกินนิดเดียวเองอ่ะ
อุ้ยพี่อุ้ยพี่มันจะ ตายแล้วโอ้โหพี่ดูอาหารมันดิ
เพื่อนกิน เพื่อนกินนิดเดียวเองอ่ะ
มาพี่ดูเอามาวางแล้ว
ทำไมพี่ทำอาหารอยู่เพื่อนทำไมมันไม่กินอะทำไมมันไม่ขึ้นเลยอะ
โอเค
อู้หูเพื่อนมาเยอะมากคน
เพื่อนมาช่วยเรากินหน่อย
โอเค ตอนนี้เพื่อนมาทำ
เพื่อนมาช่วยเรากินหน่อย
เพื่อนมาช่วยพี่ทำแล้วตอนเนี้ย
เพื่อนโอเคโอเคเพื่อนมาช่วยเรากินแล้ว
โอเคโอเคโอเค ตอนนี้อาหารเราก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ แล้วเราก็เหมือนว่าเย้
เย้ สีชมพูชนะ
ชนะชนะชนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะนามินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวแปะชื่อแมปไว้ให้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายจุ๊บบ๊ายจุ๊บบ๊ายจ้า